กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meen Channel นะครับผมวันนี้ ผมก็จะมารีวิวนักเตะ TOTS กันนะครับผมนั่นก็คือ Mohamed Salah นะครับโอเค เป็นนักเตะTOTS นะครับ ปี TOTS 23 นะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ อยู่ ลิเวอร์พูลนะครับพรีเมียร์ลีกเป็นปีกขวานะครับตำแหน่งนี้ก็ตำแหน่งถนัดของเขานะครับ ก็เท้าที่ถนัดนะครับ ซ้าย 5 ขวา 5 นะครับสองเท้าเลยแจ่ม ความอึดก็ เต็ม 10 หลอดนะครับ skill นี้เต็มทุกอย่าง นะครับเป็นตัวที่โอเคนะผมว่า ถือว่าแจ่ม โอเคมาดูนะครับ stat ตรงนี้กันนะครับ ก็คือ วิ่ง 174 โอ้โห เร็วมาก ยิง 162 การส่งบอล 142 การเลี้ยงนี่ก็โอ้โห ติดเท้าเหลือเกิน 170 นะครับ แข็งแกร่งก็ 107 ตั้งรับก็ 68 อันนี้ไม่ได้เด่นอยู่แล้ว ครับ skill boost ที่ใช้นั้นก็คือความว่องไวนะครับ และนี่คือ stat ไส้ในของเขานะครับ เอาเรื่อง ความสูง 175 หนัก 71 นะครับผม เป็นกลางๆเนาะ อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ก็พลัง แฝงก็เยอะอยู่นะครับ นี่ยิงปั่นโค้ง ยิงประตูจากที่ไกล ก็คือยิงไกลแหละ เลี้ยงเร็ว แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู การ รีวิวกันในแรงเลย ลุย มาครับเจอกับวัน NN นะครับแมนยู ไนเต็ดนะครับ
Hola a todos, no le quiten ojo a su televisor, porque se nos viene una noche más de fútbol inmejorable,
โอเค ทีมเขาก็โอเคนะครับผม
de fútbol espectacular.
มา
Soy Lama y a mi lado está González.
เจอกันหน่อย
Nada, pónganse cómodos, porque Lama y González están preparados para contarle todo lo que ocurre en el césped.
เริ่มเกมครับเราบุกจากขวาไปซ้าย
Espero que tengamos un encuentro entretenido.
ลุย
La verdad es que es un lujazo estar aquí y contarles lo que va a suceder en este
อึ๊บโอเคได้ไหม แล้วหลุดเลย
directo.
เอาลำหน้านะ
Eso te pasa por acampar en el área, muévete, hijo, fuera de juego.
โอ้โชคดีโชคดี ครับ เว้ยอะไรอ่ะโหลั่น โอ้โห ติดแล้วโดนไหมเนี่ย โห เหมือนจะเป็นเปิดโหม่งนะ มาครับ ตูราม ช้า ตูรามนี่จริงเป็นปีกนะแต่ผมจับมา แล้วซาร่าพันทันทีโอ้โหเกือบ ไป ปั่นเร็วเลยนะ ดีอาร์เรียบร้อยครับ เอามาก่อนเอามาก่อนโอ้แต่ ก็เป็นเพราะซาร่านะครับถึงได้เต็มมุม มา อ้าว หมุนหนึ่งทีฮึบ ชึบหนึ่งทีเอาละโชว์แล้ว โชว์อะไร โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวโหหลุดเลย นี่ครับสวป เปิด โอ้โห เกือบครับเกือบ มีแอสซิสต์นะ ไปแล้วไปเล่เข้าไปแล้ว แทงหรือเปล่า มาครับ โอ้โห มีหือมีอือนะครับฝั่งตรงข้ามมา ประตูโอเค อึ๊บ ไม่ดีนะฮะไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีแล้วแหละ โอ้โห เจอเปิดหม่งอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย
Y aquí tenemos otra vez el gol, ya lo ven, el centro no ha sido nada malo. Y ahí apareció para enviarlo dentro con un gran testarazo. ¡Qué martillo tiene en la cabeza!
มาครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาครับ โอ้โห โอเคไหมครับครึ่งหลัง มา ต่อกันที่ครึ่งหลังกัน ผมกดบุกกันนะ ยังแข็งแกร่งอยู่นะตูราม อุ้ยจาน อ๋อ โอ้โหไม่ถึงเข้าไปแล้ว มาไปเล่ โวเลอร์ โวเลอร์เอาได้
Run.
ได้ไหมความเร็วความเร็วได้ ปั่นเรียบร้อยครับซาร่า โอ้โหมาครับนี่ครับแซงเห็น โอ้โหแล้วปั่นด้วยขวานะครับ มาครับมาทำประตูได้แล้วซาร่า มาครับวอลเลอร์เอาแล้วเขานิ่ง เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทุกอย่างมันเกิดขึ้นใหม่มาฮะ จึ๊บๆแล้วจริงเลย ตึม เขาก็ ที่เขาไม่ยอมมันเนี่ยเราก็ไม่ยอม เราไม่ยอม
Tremendamente disputado y prueba de ello es el marcador que de nuevo vuelve a estar igualado.
เราไม่ยอมเนาะ
Mueve el balón por las proximidades del área.
เฮ้ย ส่งมั่วซั่วเลยเนี่ยเอา
William.
เกือบ มีสะดุ้ง
Muy ajustado, pero al menos lo ha intentado.
มีสะดุ้งมีสะดุ้ง ผมนี่แหละ ฮากิมิเอ้า เลี้ยงออกเฉย โหเขาเปลี่ยนยับยับนะ เรายัง มั่นใจในชุดเดิมนะ โอ้โห ไม่น่าพูด โอเค มาครับมาที่อะไรกรีฟอร์เหรอ นี่ครับ ไปหน่อยเอาหน่อย ซาร่า ไปแล้วไปแล้ว ฮึสโอ้โห เราได้ป่ะ โอเคเนี่ยแหละฮาแลนด์ฮาแลนด์เท่านั้น โอ้โห โอ้โหไม่ได้ โอ้โหเสมอนะครับ ก็ให้คะแนนนะครับผมสำหรับ Mohamed Salah นะฮะก็ ผมให้เลยนะใช้ได้เลยนะผมว่า ผมให้9เลย ติดอย่างเดียวคือการบุกมันไม่สุดไปหน่อยคือแปลว่ามันอยู่กลางๆอ่ะเนี่ยมันเป็น work rate เนี่ยกลางๆเนี่ยครับมันเลยแบบทำให้ไม่สุด ติดหักผมหัก1คะแนนเพราะว่าตรงนี้แหละ ถ้าเกิดมันบุกได้มากกว่านี้มันอาจจะ ทำอะไรได้ มากกว่านี้แต่ว่าก็โอเคนะมีส่วนร่วมกับประตูทั้ง2ประตูนะครับ ก็อีกหนึ่งแล้วก็ ทำให้เกิด ได้ประตูแรกของเราอ่ะ ครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว ก็ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรล่ะก็ติดตามกันไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กัน ไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก็ มีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ